เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีโอกาสมีรายได้มากแต่พอได้เงินมาก็จ่ายปุ๊บ เรื่องของการงาน ดวงการงานของคุณเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ส่วนงานที่คุณรับผิดชอบอยู่ในขณะนี้ก็จะมีโอกาสสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เรื่องของความรักสำหรับคุณที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความรักมั่นคงแน่นแฟ้นมาก ส่วนคนโสด ดวงเรื่องของความรักยังไม่โดดเด่น จึงทำให้คนเกิดวันอาทิตย์ต้องครองโสดต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน บุญหล่นทับรับโชคใหญ่ ความรวยไม่เข้าใครออกใคร หากขยันทำมาหากินก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ เรื่องของการงานช่วงนี้ภาระเยอะแยะมากมาย รายการมายาวเป็นหางว่าวก็ต้องอดทน เพราะอีกไม่นานความสำเร็จก็จะเข้ามาแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะมีทะเลาะกันบ้าง แต่สุดท้ายก็วนกลับมารักกันดีคนโสดยังไม่มีดวงเรื่องของความรักสักทีสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ตอนนี้การเงินของคุณมาจากน้ำพักน้ำแรง ส่วนลาภทางอื่นยังไม่ปรากฏ เรื่องของการงานดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หลังจากที่เผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหามายาวนาน ตอนนี้ดวงชะตาของคุณเริ่มดีขึ้น อุปสรรคปัญหาก็เริ่มคลี่คลายไปแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ยังรักกันดีอยู่ แต่ช่วงนี้คนนอกจะพยายามเข้ามาวุ่นวายกับความรัก ส่วนคนโสดตอนนี้ยังไม่มีคนเข้ามารักมาชอบสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินมีโอกาสมีรายได้เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะคนที่ค้าขายทำธุรกิจจะมีโอกาสสมใจปรารถนา เรื่องของการงานที่ผ่านมาคุณจะต้องเจออะไรมากมาย ที่คนอื่นไม่เห็น แต่หัวใจที่แข็งแกร่งมักจะนำพาคุณไปสู่เส้นชัยเสมอ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่แข็งไม่ค่อยบอกรักกัน แต่การกระทำก็ฟ้องว่ายังรักกันมิเสื่อมคลาย ส่วนคนโสดจะต้องเว้นระยะเวลาสักพัก เพราะคนที่อยู่ใกล้นั้นแสนดี แต่คุณกลับมองไม่เห็นสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณดีมากๆ คุณก็จะสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้มาก ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเงินสักเท่าไหร่ เรื่องของการงานดาวรุ่งพุ่งแรง ตอนนี้การงานของคุณโดดเด่นมาก จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักพัฒนาจากคู่รักกลายเป็นคู่ชีวิต ส่วนคนโสดกำลังจะได้เปลี่ยนสถานะจากโสดกลายเป็นคนรู้ใจสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ความขยันจะส่งผลให้คุณร่ำรวยในวันข้างหน้า เรื่องของการงานควรเตรียมตัวไว้ให้ดี เพราะอีกไม่นานก็จะมีโอกาสรับผิดชอบงานสำคัญหลายอย่าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอไม่ทิ้งกันไปไหนโสดตอนนี้ความรักของคุณยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินทางที่ดีช่วงนี้ไม่ควรลงทุนในสิ่งที่คุณไม่ถนัด
ส่วนคน
เรื่องของการงานสิ่งที่คุณรับผิดชอบจะประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายแบบฉุดไม่อยู่เลยทีเดียว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ เป็นทั้งเพื่อนและที่ปรึกษาให้กันและกัน ส่วนคนโสด ทะเลยังมีเม็ดทราย แต่คนข้างกายคุณนั้นยังไม่มี ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ